สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์โรคไต โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี จะมาพูดเรื่อง โซเดียมกับผู้ป่วยล้างไตทางช่องท้อง หัวข้อสำคัญสำหรับผู้ป่วยทุกท่านค่ะ โซเดียมเกี่ยวข้องโดยตรงกับการควบคุมน้ำ ความดันโลหิต และภาวะบวมน้ำ การเรียนรู้วิธีควบคุมโซเดียม จะช่วยให้ท่านมีสุขภาพดีขึ้น และลดภาวะแทรกซ้อนค่ะ โซเดียมคืออะไร โซเดียมเป็นแร่ธาตุจำเป็น ทำหน้าที่ควบคุมสมดุลน้ำ และความดันโลหิต โซเดียมในชีวิตประจำวัน คือเกลือ หรือโซเดียมคลอไรด์ แต่ยังมีในรูปแบบอื่น เช่น ผงชูรส และสารกันบูดต่างๆด้วยค่ะ ทำไมผู้ป่วยล้างไตทางช่องท้อง ต้องควบคุมโซเดียม คำตอบคือ ในคนปกติ ไตจะช่วยขับโซเดียมออกมาทางปัสสาวะได้ดี แต่ผู้ป่วยไตเสื่อม ขับโซเดียมได้น้อยลง ทำให้โซเดียมสะสมในร่างกาย และที่สำคัญ โซเดียมส่วนเกินจะทำให้ไตต้องทำงานหนักขึ้น เร่งให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น โซเดียมเกินทำให้เกิดปัญหา สี่ ข้อ หนึ่ง ทำให้กระหายน้ำ กินอาหารเค็มแล้วอยากดื่มน้ำมากขึ้น สอง เกิดภาวะบวมน้ำ โซเดียมจะดึงน้ำเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้ร่างกายบวม สาม ความดันโลหิตสูงขึ้น เมื่อมีน้ำและโซเดียมเกิน ความดันโลหิตก็สูงตามไปด้วย สี่ หอบเหนื่อย เมื่อน้ำคั่งในปอดจะหายใจลำบาก โดยเฉพาะตอนนอนราบ สรุป โซเดียมหากมีการสะสมในร่างกายเกิน จะทำให้ไตทำงานหนัก ร่างกายบวม ความดันสูง และหายใจลำบากค่ะ ปริมาณโซเดียมที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยล้างไตทางช่องท้อง โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะน้ำท่วมปอด บวมน้ำ หรือความดันโลหิตสูง ควรจำกัดโซเดียมให้ไม่เกินวันละ สองพัน มิลลิกรัมค่ะ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เกลือ หนึ่ง ช้อนชา มีโซเดียมประมาณ สองพัน มิลลิกรัม ซึ่งเป็นปริมาณสูงสุดที่แนะนำให้บริโภคต่อวันเลยค่ะ แล้วแหล่งโซเดียมมาจากไหนบ้างคะ ในอาหารธรรมชาติ ถึงแม้เราจะไม่ได้มีการเติมเกลือ หรือเครื่องปรุงรสใดๆเลย เราก็จะได้รับโซเดียมอยู่แล้ว ประมาณวันละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ส่วนโซเดียมที่เพิ่มเข้ามาจะมาจากเครื่องปรุงรสต่างๆ เช่นเกลือ ซีอิ๊ว น้ำปลา น้ำมันหอย ผงชูรส และผงปรุงรสต่างๆ รวมถึงอาหารที่ผ่านการแปรรูป อาหารกึ่งสำเร็จรูป และอาหารสำเร็จรูป และนี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้ป่วย มีโอกาสได้รับโซเดียมเกินปริมาณที่ร่างกายต้องการค่ะ มาดูกันว่ามีแหล่งโซเดียมในอาหารที่ควรระวังอะไรบ้างคะ อันดับแรก เครื่องปรุงรสได้แก่ เกลือหนึ่งช้อนชา มีโซเดียมประมาณ สองพัน มิลลิกรัม ซีอิ๊ว น้ำปลา หนึ่งช้อนชา มีโซเดียม ห้าร้อย มิลลิกรัม ผงชูรส น้ำมันหอย หนึ่งช้อนชา มีโซเดียม สี่ร้อยถึงห้าร้อย มิลลิกรัม อาหารโซเดียมสูง ปลาเค็ม ปลาร้า กะปิ ผักดอง แหนม ไส้กรอก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารกระป๋อง ขนมปัง ขนมขบเคี้ยวต่างๆ และที่ผู้ป่วยมักมองข้าม ซอสทุกชนิด น้ำจิ้ม น้ำซุป น้ำต้มยำ น้ำสลัด จำง่ายๆ อาหารเค็ม หวาน หรืออาหารแปรรูป จะมีโซเดียมสูง ระวังและเลือกทานให้เหมาะสมนะคะ วิธีลดโซเดียมในอาหาร เมื่อเราทราบแหล่งที่มาของโซเดียมแล้ว มาดูวิธีการลดการบริโภคโซเดียมกันค่ะ สำหรับการปรุงอาหารที่บ้าน เริ่มจากการลดปริมาณเกลือ และเครื่องปรุงรสลงทีละนิด แล้วใช้เครื่องเทศและสมุนไพรมาช่วยเพิ่มรสชาติแทน เช่น กระเทียม พริกไทย ตะไคร้ ขิง มะนาว หรือใบมะกรูด ที่สำคัญคือใช้ช้อนตวง วัดปริมาณเครื่องปรุงให้แน่นอน และอย่าลืมชิมอาหารก่อนปรุงรสเพิ่มเติมค่ะ สำหรับการเลือกซื้ออาหาร ควรอ่านฉลากโภชนาการก่อนซื้อเสมอ เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีโซเดียมต่ำ โดยมองหาคำว่า โซเดียมในฉลากโภชนาการ เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีโซเดียมน้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมต่อหนึ่งหน่วยบริโภค และเปรียบเทียบระหว่างยี่ห้อต่างๆ เพื่อเลือกที่มีโซเดียมต่ำสุด รวมถึงควรหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป หลีกเลี่ยงอาหารกระป๋องด้วยค่ะ สำหรับการรับประทานอาหารนอกบ้าน แจ้งร้านอาหารว่าไม่ต้องเติมผงชูรส น้ำปลา ซีอิ๊วต่างๆ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำซุป ไม่ต้องเติมเครื่องปรุงบนโต๊ะเพิ่ม และสะเด็ดน้ำซอสออกจากอาหารก่อนรับประทาน รวมถึงหลีกเลี่ยงการซดน้ำซุป หรือราดน้ำบนข้าวด้วยค่ะ จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงทีละนิด จะช่วยให้การปรับตัวเรื่องรสชาติได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเครื่องปรุงรสลดโซเดียมกันค่ะ ปัจจุบันมีเครื่องปรุงลดโซเดียมวางจำหน่ายมากมาย แต่ผู้ป่วยล้างไตทางช่องท้องใช้อย่างระมัดระวังค่ะ ทำไมต้องระวัง เพราะเครื่องปรุงรสลดโซเดียม เช่น น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยสูตรลดโซเดียมบางยี่ห้อ ใช้เกลือโพแทสเซียมทดแทน ข้อดีสำหรับผู้ป่วยล้างไตทางช่องท้อง ที่มีระดับโพแทสเซียมต่ำ เครื่องปรุงเหล่านี้อาจช่วยเสริมโพแทสเซียมได้ในระดับหนึ่ง ทั้งยังช่วยลดปริมาณโซเดียมลงได้ ข้อระวัง คือถ้าระดับโพแทสเซียมในเลือดสูงขึ้น หรือเกิน ห้า มิลลิโมลต่อลิตร ต้องหยุดใช้ทันที เพราะอาจทำให้โพแทสเซียมสูงเกินไป และเป็นอันตรายได้ ทางเลือกที่ปลอดภัย ใช้สมุนไพรและเครื่องเทศแทน เช่น กระเทียม พริกไทย ตะไคร้ ใบมะกรูด และค่อยๆลดปริมาณเครื่องปรุงทีละนิด ให้รสชาติจืดลง ข้อสำคัญ หากจะใช้เครื่องปรุงรสลดโซเดียม ควรปรึกษาแพทย์ หรือนักโภชนาการของท่าน เพื่อจะได้เลือกชนิด หรือผลิตภัณฑ์ รวมถึงคำแนะนำการใช้ในปริมาณที่เหมาะสมแก่ท่านค่ะ มาสรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับโซเดียมกันค่ะ ทำไมต้องควบคุม เพราะโซเดียมเกินทำให้บวมน้ำ ความดันสูง และหอบเหนื่อย ควรกินเท่าไหร่ ไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน หรือเท่ากับเกลือหนึ่งช้อนชา อะไรที่ต้องระวัง เครื่องปรุงรสเป็นอันดับแรก รองลงมาคืออาหารแปรรูป หมักดอง และอาหารกระป๋อง การควบคุมโซเดียมจะช่วยลดบวม ควบคุมน้ำ และทำให้การล้างไตมีประสิทธิภาพดีขึ้น มีข้อสงสัยปรึกษาแพทย์เสมอ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ